เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาฟังท่านเลยดีกว่านะครับ ขอพลังเสียงปรบมือต้อนรับดังๆนะครับ ให้กับคุณธนดิษฐ์ยศถาวรด้วยนะครับผมเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมธนเดชยศถาวรนะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งที่ได้มาแชร์ เรียกอะไร
แชร์ความประทับใจในผลิตภัณฑ์ครับผม
ครับครับเพราะว่าพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ คือ ก็เริ่มแรกก็ขอขอบคุณ น้องเลียม ลลินทราชัยปัญญา กับน้องเลียว
ครับผม
ธีรติรัตนะนะครับ ก็คือ ที่เปิดใจเข้ามาทำตรงนี้เมื่อก่อน ป่วยหลายโรค แล้วก็ที่ร้ายแรงที่สุดก็คือมะเร็งตับนะครับ ก็ ที่แรก ไม่เปิดใจและไม่ยอมรับเพราะว่า คิดว่าเป็นอะไรจะคือ มันจะมาดีกว่าหมออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ ไปทำเคมีบำบัด มันก็ ทรงกับสุดนะครับ แล้วมาคิดถึงน้องเลียมที่หลังก็ ไหนลองมาชิมดูซิ ก็คือที่ยอมรับคือ ไม่มีอะไรต้องเสีย เพราะว่าร่างกายเราเริ่มทรุด ปุ๊บ ก็อยากจะลองดูพอลองดูกินมากิพัทได้2 เดือนนะ2 เดือนเริ่มฟื้น เริ่ม ร่างกายเริ่มดีขึ้น ทีนี้โอ้มันดีดีกว่าก็เลยสั่งเยอะๆมากิน ทีแรกดื่มเช้ากลางวันเย็น ครั้งละ2ช็อตนะครับ ตอนหลังมันดีขึ้นก็เพิ่มปริมาณขึ้นเป็น เช้าสายบ่ายเย็น ก็สั่งที เมื่อก่อนสั่งทีละดูโอ ตอนหลังสั่งเป็นลังครับ สั่งเป็นลังแล้วก็ดื่มดื่มดื่ม แล้วไปตรวจหมอก็ตกใจเหมือนกันนะหมอตกใจว่าเอ๊ะ ทำไมไอ้มะเร็งตับตรงนี้มันลดลง ถามผมผมก็ไม่บอก แล้วพอดี หมอขอดูใบนัด ก็เปิด หมอเจออะไรรู้ไหมครับแผ่นพับ
โบชัว
ของ
มากี่พัน
มากิพับ
มากิพลัส
อ่า
ขนลุก
นะครับ
หมอก็กินครับ หมอบอกว่า อยากจะแนะนำแต่ กลัวเสียไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะจรรยาบรรณแพทย์
จรรยาบรรณของแพทย์
หมอก็ดื่มมาก่อน ชื่อหมอชน อยู่โรงพยาบาลลานา อันนี้ กล้าพิสูจน์ได้เพราะว่า มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีอ่ะดีแล้วก็ มันทำให้เราหาย เริ่มเปิดใจ แล้วก็มากิน ไลฟ์เซนเชียล แล้วก็ ไม่แดงๆอะไรนะ
Perfect
Perfect แล้วก็
นะครับ
คอลลาเจน
คอลลาเจน ทีนี้มัน จากที่เขาว่าผมเป็นเอดส์อะ มองออกไหมครับคนเป็นมะเร็งตับ มันจะเป็นเหมือนคนเป็นเอดส์มันจะดำ แขนดำหน้าดำ คนรอบข้างบอกเอดส์แน่นอน เราก็ใจเสีย แต่เรารู้แล้วเราเป็นมะเร็ง เป็นความดันเป็นเบาหวาน และอีกอย่างนะครับยาความดันเนี่ย ผมกินมา29 ปีตอนนี้ไม่กินเลยนะ
โอ้
ไม่กินเลย
ว้าว
เพราะว่า กินแล้วไปตรวจผลเลือดมันดีหมดเกล็ดเลือดอะไรดีหมดกินมากี่นะ ตอนหลังมาเสริมไอ้ไลฟ์เซนเชียลก็คือทุกอย่างดีหมดตอนนี้ไม่ได้กินยาอะไรเลยเพราะ คราวที่แล้วมาแชร์ที่นี่ก็ ตอนนั้นยังไม่ค่อยเปิดใจที่จะทำธุรกิจ เพราะว่าธุรกิจเราก็ เงินก็เยอะพอสมควร ก็เลย บอกกับ downline upline ว่าอ่ะ งั้นขอเปิดใจทำแล้วกันก็เลยไปที่ F3 รู้สึกสนุกมากๆเพราะไม่เคยเจอแบบนี้ Unilever คือจัดงานแบบครอบครัวแล้วมันแบบ มันเหมือน Family แบบ เราไม่เคยเจอแบบนี้มันรู้สึกตื่นเต้นแล้วแบบมัน happy อ่ะ happy ส่วนตัว happy แบบเออทำไมเขารักกันแบบนี้วะ ไหนลองเข้ามาทำดูซิก็เลยลองทำดูเดือนที่แล้ว ทำอยู่7 วัน เลื่อนตำแหน่งครับ
จากตำแหน่ง FBS เป็น 1,200 นะครับผม
1,200แล้วมีเงินโอนเข้า 13,000 กว่า
ว้าวขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
เกินก่อนนะ เป็นเงินที่เมื่อก่อนผม anti มากเกี่ยวกับไอ้ระบบนี้นะผม anti แล้วผมมาได้เงินจากระบบที่ผม anti รู้สึก happy จากเดือนหนึ่งก็เยอะพอสมควร แต่มาภูมิใจกับ 13,000 เนี่ย 13,000 กว่า มันเป็นเงินที่เรา anti อ่ะ ผมไม่ชอบเลยนะผม anti อย่างเรียมเข้าไป ผมบอกอย่า มาแบบนี้เพราะว่าเป็นมะเร็งมันหงุดหงิดแล้วมันแบบ เอาอันนั้นมาเสนอนี่ผมบอกจะไปสู้หมอได้ยังไง อย่าผมมันหงุดหงิด ตอนหลังก็ทำคีโมยิ้มก็เลยลองดู ไปว่าได้ผลดีมากๆก็เลยตอนนี้ก็เลย แบ่งเวลา มาทำธุรกิจตรงนี้ ก็เพิ่งเริ่มต้นก็รู้สึกว่ามันไปได้ดี ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับว่าที่ผมหาย ตรงนี้กับที่ผมมาทำตรงนี้ว่า ผมมั่นใจนะครับว่าบริษัทยูนิเวอร์เขาให้อะไรที่ดีจริงๆ ผลิตภัณฑ์ ดีจริงๆคือใครคิดจะมาทำตรงนี้นะครับอย่าไปกลัวตรงที่ว่า เราต้องคิดว่าสมัคร600เนี่ย ผลิตภัณฑ์ระดับโลกนะครับคือ ที่ผมกล้าพูดผมหายอ่ะเข้าใจไหมผมพูดไม่เป็นอ่ะมันหายนะครับหายจริงๆแล้ว กล้าการันตีแล้วผม ไม่รู้จะขอบคุณยูนิเวอร์ยังไงผลิตภัณฑ์นะว่า ให้ชีวิตใหม่กับผม ผมก็ว่าจะแบ่งครึ่งหนึ่งของชีวิตผมเนี่ย ที่เหลือ ให้กับบริษัทยูนิเวอร์ เต็มรูปแบบ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเฮียด้วยนะครับผม
ยังไงก็ขอโทษนะพูดไม่เป็น
โอเคนะครับวัน